สวัสดีครับมิตรรักแฟนหลอนอยู่กับผมครับ1 1 LC ในหลอนตามสั่ง EP ที่406นะครับชื่อตอนว่าบ้านเก็บผีบ้านเช่าราคาถูกแถมกระดูกคนตาย ใน EP นั้นนะครับเป็นเรื่องราวของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งที่เขาแล้วก็คุณแม่ครับได้ไปหาบ้านเช่าหลังหนึ่งซึ่งด้วยความที่เป็นบ้านเช่าราคาถูกแต่ว่าบริเวณโดยรอบบ้านนะครับดูดีเขาก็เลยตัดสินใจเช่าบ้านหลังนั้นไป แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องราวสยองขวัญขึ้นครับไม่แน่ใจว่าผู้ฟังทางบ้านเนี่ยได้รับฟังกันแล้วหรือยัง หากใครยังไม่เคยรับฟังนะครับอยากจะฟังเรื่องย่อเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฟังคลิปนี้จบเนี่ยลองย้อนกลับไปฟังดูได้นะครับเพราะว่า EP นี้ครับจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้ฟังทางบ้านคนเดิม แต่ไม่ใช่เกิดขึ้นในบ้านหลังเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเจ้าของเรื่องราวก็คือคุณน็อต เขาได้ไปเจอเรื่องสยองขวัญเรื่องใหม่ นับตั้งแต่ที่เขาเนี่ยย้ายออกจากบ้านหลังนั้น พูดง่ายๆนะครับใน EP 406 เนี่ยเรื่องราวของที่เขาแล้วก็แม่ไปเจอเรื่องสยองขวัญในบ้านหลังนั้นมาเนี่ย ก็คือเป็นการไปเจอโดยบังเอิญเพราะว่าบ้านเช่าหลังนั้นนะครับมันมีห้องห้องหนึ่งที่ถูกปิดตายเอาไว้ แล้วสุดท้ายครับเขามารู้ว่า เรื่องราวสยองขวัญต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านเนี่ย แท้จริงมันมาจากห้องห้องนั้นแหละครับที่ปิดตายเอาไว้ มารู้ความจริงทีหลังก็คือห้องห้องนั้นเนี่ย มันคือห้องที่เจ้าของบ้านครับ เก็บอัฐิแล้วก็รูปของผู้เสียชีวิตเนี่ยเอาไว้ ซึ่งผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นน้องชายของเขาครับที่เก็บเอาไว้นั่นเอง ยังไงก็เรื่องราวต่างๆที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเลย แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนี้นะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตสอบถามนิดหนึ่งครับว่า ในคลิปตอนก่อนของหลอนตามสั่งครับมีคลิปไหนที่โฆษณาเนี่ยมันแทรกขึ้นมาเยอะผิดปกติบ้าง คือที่ผมถามงี้ไม่ใช่หรอกครับผมจะได้เข้าไปปิดระบบไว้ให้ คือมันมีระบบที่เป็นการแทรกโฆษณาอัตโนมัตินะครับของทาง YouTube เนี่ยเขามีการแทรกโฆษณาให้แล้วผมจะต้องไปปิดเพราะว่าบางตอนนะครับในบาง EP เนี่ย มีโฆษณาแบบถี่มากๆถ้าเกิดว่าผู้ฟังทางบ้านนะครับฟังคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆเนี่ยแล้วพบว่ามันมีโฆษณาเยอะเกินไป รบกวนบอกผมหน่อยนะครับหรือคอมเมนต์ในคลิปนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะได้เข้าไปปิดไว้ให้ ก็ไม่อยากจะผู้ฟังนะครับแบบเสียบรรยากาศในการรับฟังเรื่องผีคือฟังอยู่แล้วมีโฆษณาแทรกมาเนี่ยผมก็เข้าใจครับว่ามันไม่สนุก แต่ว่าผมก็พยายามที่จะเข้าไปปิดระบบให้อยู่ซึ่งพอปิดแล้วมันก็จะกลับมาอีกยังไงก็รบกวนหน่อยนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อย โดยเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้เนี่ยแหละครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวจากคุณน็อต คือก่อนหน้านี้ครับคุณน็อตก็ได้เคยเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับนั่นก็คือในตอนของบ้านเก็บผี บ้านเช่าราคาถูกแถมกระดูกคนตาย หากใครไม่เคยฟังนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่า EP นั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวจริงๆซึ่งท้ายคลิปครับคุณน็อตได้บอกไว้ว่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลังใหม่ ที่ครอบครัวของคุณน็อตนะครับได้ย้ายไปอยู่ ซึ่งมันก็มีเรื่องสยองขวัญเนี่ยเหมือนเดิม ใช่แล้วครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเช่าหลังใหม่ของครอบครัวของคุณน็อตที่ได้ย้ายไปอยู่ คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เรื่องราวความสยองขวัญที่ตัวของเขาแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะครับได้ไปเจอกันมาเนี่ย ครอบครัวก็ได้ทำการย้ายออกจากบ้านหลังนั้นทันทีนะครับ แล้วก็ได้ไปหาบ้านหลังใหม่อยู่ ซึ่งบ้านหลังใหม่เนี่ยครับก็จะอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง บ้านใหม่ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ซอย5ครับแต่ละซอยเนี่ยมันจะมีบ้านประมาณ10หลัง ซึ่งที่ซอยบ้านของเขาเนี่ยจะมีเพียงแค่4หลังครับที่มีคนอยู่ นั่นหมายความว่าอีก6หลังที่เหลือเนี่ย คือมันเป็นบ้านร้างครับไม่มีใครอยู่ และตรงบริเวณที่มันร้างนี่แหละครับ ก็มันก็ไม่มีเจ้าของคนไหนเนี่ยมาดูแลเลย ก็ปล่อยให้หญ้าขึ้นรกจนมันไม่น่ามอง บรรยากาศของในหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกับหนังเรื่องลัดดาแลนด์หรือไม่ก็พวกบ้านร้างสยองขวัญที่ใครหลายๆคนเนี่ยไปล่าท้าผีกันเลย ตั้งแต่วันแรกที่ครอบครัวของเขาครับย้ายเข้าไปอยู่เนี่ย จนกระทั่งวันที่ครอบครัวของเขาย้ายออก ครอบครัวของเขาเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นคนเดินออกมาเดินเล่นเลยคือถ้าพูดง่ายๆครับโดยปกติเนี่ยบ้านที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ตกเย็นมาเนี่ยก็จะมีแบบพี่ป้าน้าอาเขาพากันเดินรอบหมู่บ้านเดินออกกำลังกาย บางบ้านก็ตีแบดมินตันอะไรกันอยู่ตรงถนนหน้าบ้าน แต่ว่าตั้งแต่ที่เขาอยู่นะครับ ที่นี่เนี่ย คือมันเงียบมากบรรยากาศมันก็ดูอึมครึมครับ ส่วนบ้านของเขาเนี่ยก็เป็นแบบบ้านหลังเปล่าๆที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีศาลพระภูมิไม่มีพระ ไม่มีอะไรเลยครับแล้วแถมยังตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่งอีกพอดี คือตอนนั้นเนี่ยครับเขาไม่ค่อยได้อยู่กับที่บ้านครับเนื่องจากว่าย้ายออกมาอยู่ข้างนอกกับแฟนแล้วก็ลูกชาย ส่วนบ้านหลังใหม่หลังนี้ครับก็จะให้แม่แล้วก็พี่สาวเนี่ยอยู่ หลังจากที่ครอบครัวของเขาครับย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ซึ่งก็เป็นบ้านหลังเดียวกับแม่ครับ ที่บ้านเนี่ยตอนนั้นได้มีการเลี้ยงฉลอง เขาเลยพาแฟนแล้วก็ลูกชาย5 เดือนนี่แหละครับไปกินฉลองด้วยกัน ตอนที่ขับรถไปถึงที่บ้านหลังนี้ครับ อยู่ดีๆเนี่ยแฟนของเขาก็รู้สึกแปลกๆครับ คือพวกเขาเนี่ยอยากจะกลับบ้าน ไม่อยากที่จะเข้าไปในบ้านหลังนี้เลย บ้านเนี้ย มันดูอึมครึมจนไม่อยากจะอยู่ต่อแม้แต่วินาทีเดียว แต่แฟนของเขาอะครับ ก็เป็นคนที่ขี้เกรงใจ ก็เลยจำเป็นที่ต้องอยู่ในบ้านหลังนี้นี่แหละครับต่อ ก็นั่งกินกันไปเรื่อยครับ วันนั้นเนี่ยก็สนุกสนานกันมาก เหมือนว่าได้รู้สึกสัมผัสบรรยากาศในสมัยก่อนตอนที่ตัวของคุณน็อตนะครับยังอาศัยอยู่กับคุณแม่ คือตอนนั้นที่ไปกินเลี้ยงกันเนี่ยครับทุกคนก็คุยกันนั่งกินอะไรกันไปเรื่อย จนเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ อยู่ดีๆเนี่ยลูกชายของเขา ก็ร้องไห้ขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย คือทั้งๆที่ไม่ได้มีอะไรไปขัดใจ ไม่ได้หิว ไม่ได้แพมเพิร์สเต็มหรือไม่ได้อึอะไรก็ตาม แล้วเด็กอะครับ ตอนนั้นเนี่ยลูกของเขาก็ไม่ได้ง่วงด้วย คือลูกชายของเขาอะครับวัย5 เดือนเนี่ยอยู่ดีๆก็ร้องไห้ออกมา แล้วก็เอาหน้าครับมาซุกที่อกเขา พอหันหน้าออกไปทางประตู ก็จะสะดุ้งแล้วก็จะกรีดร้องออกมา ปกติลูกชายเนี่ยจะเป็นเด็กที่ไม่ใช่เป็นเด็กขี้อ้อนนะครับ คืออยู่บ้านเนี่ยก็ปกติดี ไม่เคยร้องไห้ไม่เคยงอแงอะไรจนแบบเป็นถึงขั้นขนาดถึงวันนี้ ตัวของเขาอะครับก็ได้แต่โอบลูกชายเอาไว้ครับพยายามปลอบพยายามพาเดิน พาไปตรงจุดตรงนู้นตรงนี้อะไรก็ตามเพื่อให้เด็กอะครับหยุดร้อง จนสุดท้ายครับเขาเนี่ยคุมไม่อยู่ คือลูกอะครับร้องไห้หนักมาก อาการมันจะเป็นเหมือนกับเด็กที่แบบเห็นอะไรแปลกๆอะครับ น่าจะเห็นแบบสิ่งสักอย่างหนึ่งที่แบบ เราไม่สามารถเห็นได้ คือเด็กอะครับจะมีความสามารถอย่างหนึ่งคือเขาจะมอง เห็นในสิ่งที่เราเนี่ยไม่เห็นนั่นก็คือพวกผี พวกวิญญาณ ตอนนั้นนะครับพอเห็นว่าลูกชายเนี่ยคืองอแงก็เอาไม่อยู่แล้วก็เลยรีบพาลูกกับแฟนนะครับขึ้นรถกลับไปที่บ้านของตัวเองก่อน และทันทีที่ขับออกมาจากประตูหมู่บ้านนะครับ เชื่อไหมครับว่าลูกชาย จากที่ร้องไห้งอแงอยู่เนี่ยครับ อยู่ดีๆลูกชายเงียบครับ อารมณ์เหมือนกับปิดสวิตช์ยังไงอย่างนั้นเลยครับ อยู่ดีๆลูกชายก็หัวเราะยิ้มแย้มหน้าตาแจ่มใส คือจากเด็กที่ร้องไห้งอแงอะไรมาก่อนหน้านี้เนี่ยกลายเป็นแบบคนละคนเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยเขากับแฟนก็รู้สึกงงมากครับ แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่เคยมาบ้านหลังใหม่นี้ เลยยังไม่รู้สึกคุ้นชิน ทีแรกตั้งใจว่าจะกลับมานอนกับแม่ที่บ้านนี้ครับ สุดท้ายเนี่ย ก็ได้พาลูกกับแฟนนะครับกลับไปที่บ้านของตัวเองอีก และหลังจากนั้นมาครับ เขาเนี่ยก็ไม่กล้าพาลูกกับแฟน มาที่บ้านหลังใหม่นี้อีกเลย คือด้วยความที่บรรยากาศในหมู่บ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแย่อะไรมากมายหรอกนะครับ แต่มันก็มีบางอย่างที่มันแปลกๆมีอยู่วันหนึ่งครับที่แม่ของเขาเนี่ยคุยกับเขามาว่า ตั้งแต่ที่อยู่บ้านหลังนี้มาเนี่ย ตัวของแม่แล้วก็พี่สาวของเขา รู้สึกแปลกๆคือจะว่าเงินทองไม่มีเก็บไม่มีเงินติดตัว หรือเงินกินข้าวยังไม่มีเนี่ยมันก็จะว่าอย่างนั้นก็ไม่เชิงครับแต่ว่าชีวิตเนี่ยดูตกต่ำดูย่ำแย่มาก ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะครับมันเป็นคนละเรื่องเลย เขาก็เลยถามแม่กลับประมาณว่าแม่ใช้เงินกันเยอะหรือเปล่า ลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายดู แม่ก็ตอบมาว่าแม่ก็ใช้เงินปกตินี่แหละ คือไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือย แต่มันชอบมีเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาให้เสียเงินตลอด เขาฟังแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ย คงจะคุยผ่านโทรศัพท์กับแม่ไม่ได้อย่างแน่นอน ตกเย็นวันนั้นนะครับก็เลยเข้าไปหาคุณแม่ที่บ้าน เพื่อที่จะคุยเรื่องนี้นี่แหละครับ โดยตอนที่ไปเนี่ยก็ตัดสินใจพาลูกกับแฟนไปด้วยกัน เพราะว่าไหนๆก็จะไม่ได้นอนบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยก็แค่ไปแวะไปเยี่ยมแม่ก็คงจะไม่เป็นอะไร แต่ทันทีที่เดินเข้าไปในบ้านนี่แหละครับยังไม่ทันได้นั่ง ลูกชายของเขาเนี่ยก็กรีดร้องออกมา เขาเนี่ยจึงเริ่มคิดแล้วครับว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วแหละ ก็เลยเริ่มมองสังเกตบ้านอยู่ครับ จนกระทั่งได้ไปเจอกับสิ่งบางอย่าง ที่มันดูแบบผิดสังเกต เขาก็เลยถามกับแม่ประมาณว่า แม่ บ้านเราไม่มีกระจกแปดเหลี่ยมนะ สิ่งไม่ดีมันอาจจะเข้ามาหาได้ จากนั้นนะครับ แม่ก็ถามเขาประมาณว่าแล้วมันเกี่ยวกับลูกกระจกแปดเหลี่ยมอะไรนี่ ซึ่งเขาก็อธิบายให้แม่ฟังครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ย คือมันอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดี ศาลพระภูมิก็ไม่มี พระในบ้านก็ไม่มีอีกต่างหาก คือถ้าตามหลักฮวงจุ้ยจริงๆแล้วครับ ทางสามแพร่งเนี่ย มันจะเป็นทางที่แบบพวกวิญญาณเนี่ยผ่านเข้ามา การมีกระจกสะท้อนหรือมีกระจกหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอะไรเนี่ยครับ มันก็จะช่วยป้องกันสิ่งพวกนี้เนี่ยได้เป็นอย่างดี จากนั้นนะครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะพาแม่นี่แหละครับไปซื้อกระจกแปดเหลี่ยมมาติดที่บ้านเดี๋ยวนั้นเลย เพราะด้วยความที่คิดว่าอาจจะมีสิ่งไม่ดีเนี่ยอยู่ในบ้าน หรือไม่ก็รอบๆบ้านนี่แหละครับ ซึ่งสิ่งไม่ดีเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะกำลังก่อกวนลูกชายของเขา พอเย็นวันนั้นนะครับตัดสินใจพาแม่เนี่ยออกไปซื้อ แล้วพอกลับมาถึงบ้านครับก็เอากระจกเนี่ยมาติด ได้มีการจุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรในบ้านบอกกล่าวให้ท่านเนี่ยคุ้มครอง ทั้งคุ้มครองบ้านแล้วก็คุ้มครองคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ คือพอหลังจากที่จุดธูปบอกไปประมาณ10นาที อยู่ดีๆลูกชายของเขาครับที่ร้องห่มร้องไห้อยู่เนี่ย ก็หยุดร้องครับ แล้วก็ไม่งอแงอีกเลย จนกระทั่งครับเขาเนี่ยคุยกับแม่ถึงเรื่องธุระสำคัญอะไรนั้นเสร็จ เขาก็พาลูกกับแฟนกลับไปที่บ้าน ต่อจากนั้นมาครับเวลาที่เขาพาลูกมาที่บ้านของแม่เนี่ย ลูกชายก็ไม่ได้ร้องไห้งอแงอีกเลย แต่ว่าไอ้กระจกแปดเหลี่ยมนี่แหละครับ มันก็แค่แก้ได้บางเรื่อง คือมันยังมีปัญหาเรื่องอื่นๆที่พวกเขาเนี่ยไม่สามารถแก้ได้ คือมีอยู่วันหนึ่งครับ ตัวของเขาเนี่ยนอนหลับไป แล้วก็ฝันถึงสิงโต ในฝันเนี่ยสิงโตตัวนั้นมีท่าทางที่ดุร้ายมาก มันกำลังขย้ำกินคนทั้งบ้านของเขา ตอนแรกคิดว่าฝันร้ายครับ คิดว่าคงจะไม่มีอะไร แต่ในเช้าวันถัดมาครับ ในระหว่างที่เขากำลังเดินไปตลาด เพื่อหาซื้ออะไรกินในตอนเช้า อยู่ดีๆครับมีผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วครับ แกจะนุ่งขาวห่มขาว เดินเข้ามาทักเขาครับว่า ครอบครัวของเองกำลังจะโดนกินนะรู้ตัวไหม บ้านเองไม่มีเงิน เงินขาดมือ ชีวิตต่ำลงใช่ไหม สิ่งที่ป้าคนนั้นทักครับ ก็คือสิ่งที่แม่ของเขาเนี่ยเคยพูดเอาไว้ แล้วเมื่อวานเนี่ยเขาก็เพิ่งจะคุยกับแม่ถึงประเด็นนี้นี่แหละครับว่าแม่ไปทำอะไรมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ทำเอาเขาเนี่ยตกใจมากครับ แล้วก็รีบถามแกไปครับว่าป้ารู้ได้ไงครับ แต่ป้าเนี่ยครับไม่ได้ตอบเขาว่าเขารู้ได้ยังไง แต่แกเนี่ยตอบมาแค่ว่า กลับไปบ้านนะ ลองมองไปที่บ้านที่เยื้องๆกัน จะเห็นรูปปั้นสิงโตหันหน้าเข้ามาข้างในบ้านเธอ และยังมีกระจกแปดเหลี่ยมที่สะท้อนทางสามแพร่งเข้ามาในบ้านอีก ถ้าย้ายได้ก็รีบย้าย อยู่ไปชีวิตก็มีแต่แย่ลงเรื่อยๆ แก้อย่างหนึ่งได้ เดี๋ยวเขาก็จะหาอย่างอื่นมาอีก ป้าครับบอกกับเขาประมาณอย่างนี้ แล้วแกก็เดินหนีไปเลยครับ เขาก็รีบขอบคุณป้าแก จากนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ซื้อกับข้าวอะไรต่างๆเสร็จ จากนั้นเนี่ยก็ขับรถกลับมาที่บ้านของแม่โดยทันทีครับ เพื่อมาดูครับว่ามันเป็นจริงอย่างที่ป้าแกคนนั้นเนี่ยพูดเอาไว้หรือเปล่า สรุปว่าพอตอนมาถึงที่บ้านของแม่เนี่ยครับ มันมีอยู่จริงๆครับ มันมีบ้านหลังหนึ่งที่ค่อนข้างมีฐานะ มีรถป้ายแดงหลายคัน เขาอะครับตั้งรูปปั้นสิงโตดุๆเนี่ยไว้ตรงหน้าบ้านทางเข้า2ตัว ทางซ้ายแล้วก็ทางขวา ซึ่งปกติถ้าตั้งเพื่อความสวยงามเนี่ยก็จะต้องหันตรงๆใช่ไหมครับ คือตั้งตรงออกไปตรงถนน แต่ว่ารูปปั้นสิงโต2ตัวนี้ครับ เหมือนเขาจงใจให้ตั้งเอียงๆหัวของมันทั้งสองตัวครับหันมาทางบ้านของเขา และกระจกแปดเหลี่ยมที่บ้านหลังนั้นเนี่ย ก็ยังหันมาทางบ้านของเขาด้วย คือถ้าพูดง่ายๆครับ เขาเนี่ย ตั้งทุกอย่างครับหันไปที่บ้านหลังนี้โดยตรงเลย ก็เลยถามกับแม่ครับว่าแม่ ย้ายไหม อยู่ไปที่นี่ก็มีแต่ตกต่ำแม่ครับก็บอกว่าเห็นด้วยกับการที่จะย้ายครับ แกก็พูดประมาณว่าย้ายเถอะ อยู่บ้านหลังนี้แค่ไม่กี่เดือนแต่เงินทองเนี่ยจะหมดบ้านแล้ว แล้วแม่ก็เล่าให้เขาฟังครับว่า มันมีอยู่วันหนึ่งที่แม่เนี่ยอยู่บ้านคนเดียว อยู่ดีๆเนี่ยมีเสียงเคาะประตูดังประมาณ 2-3 ที แม่เนี่ยก็รีบเปิดประตูออกไปดู เพราะคิดว่าคงจะมีคนมาเคาะหรือไม่ก็มีใครมาหา แต่ปรากฏว่ามันไม่มีใครเลยครับ หน้าบ้านเนี่ยดันมีรอยเท้าที่เปื้อนดิน มันเหมือนเมื่อกี้เนี่ย มันมีคนมายืนอยู่จริงๆแต่มันไม่มีรอยเท้าเดินเข้ามาหรอกนะครับ สิ่งที่น่าแปลกกว่านั้นคือประตูเหล็กเนี่ยสูง ยังถูกปิดเอาไว้อยู่ด้วย ไม่มีทางที่คนนอกจะเข้ามาได้เลย นอกจากว่าจะปีนเข้ามาเท่านั้นแหละครับและนอกจากนี้ครับพี่สาวของเขาเนี่ย ยังเคยเล่าให้ฟังถึงว่า แกเนี่ยเคยเห็นผู้ชายใส่เสื้อขาดขาด กางเกงขาดขาด หน้าตาเนี่ยมีแผลเวอะหวะ เดินวนไปวนมาอยู่หน้าบ้าน เหมือนคนสติไม่ดี แต่ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยกลับไม่มีเท้า คือพูดง่ายๆครับสิ่งที่พี่สาวเห็นเนี่ย น่าจะเป็นผีนั่นแหละครับ ในครอบครัวของเขาเนี่ยก็คุยกันครับว่า เรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านเนี่ย คือมันหนักกว่าบ้านหลังเก่าซะอีก สู้ว่าอยู่บ้านหลังเดิมเนี่ยก็ยังมีแค่ผีตัวเดียว แต่นี่ มันมีทั้งเรื่องราวของการกลั่นแกล้งกัน นั่นก็คือบ้านที่แบบอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละครับ คือเจอผีไม่เท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าการอยู่ไปแล้วชีวิตเนี่ยต้องตกต่ำเนี่ย คือมันก็ไม่น่าอยู่ต่อครับ จากนั้นเนี่ยครับครอบครัวของเขาเนี่ยก็พากันหาบ้านหลังใหม่ จนกระทั่งได้ไปเจอครับแล้วก็ตัดสินใจว่า จะขอไปทำสัญญาย้ายออก เขาก็ได้ไปถามกับป้าเจ้าของบ้านนะครับถามประมาณว่า ป้าครับ บ้านหลังนี้เนี่ย มีคนตายหรือเปล่าพี่สาวผมเห็น เขาก็ไปถามอะไรประมาณนี้ครับโดยที่ไม่ได้บอกลักษณะหรอกนะครับว่า พี่สาวเนี่ยเจอแบบไหนอะไรยังไง อยู่ดีๆครับป้าเจ้าของบ้านเนี่ยแกก็พูดขึ้นมาครับว่า อย่าบอกนะว่าเป็นผู้ชายหน้าเละๆใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าใช่ครับป้า และป้าก็เล่าให้ฟังครับว่า บ้านหลังนี้เนี่ย คือก่อนหน้านี้ครับถ้าสังเกตดีๆ ในหมู่บ้านเนี่ยครับในซอยนี้เนี่ยมันจะมีพวกบ้านร้างครับอยู่เยอะ ซึ่งบ้านของแกนี่เองนะครับเคยมีคนไร้บ้านเนี่ย มาแอบนอนอยู่ตอนที่ไม่มีใครเช่า แล้วก็เพี้ยนอะไรไม่รู้ครับ อยู่ดีๆเนี่ยก็วิ่งชนกำแพง วิ่งชนจนหน้าเนี่ยแหก แล้วก็เหมือนประมาณว่าเสียสติ สุดท้ายครับ คนบ้าคนนั้นเนี่ย วิ่งชนจนหน้าตัวเองเละแล้วก็ตัดสินใจปิดชีวิตตัวเองในบ้านหลังนี้ของแก โดยที่ตอนนั้นนะครับไม่ค่อยจะมีใครเห็นวิญญาณนักหรอก ซึ่งหลังจากที่เขารู้เนี่ยแหละครับเขาก็เลยเดินไปดูที่ตรงกำแพงบ้าน ไอ้จุดที่ป้าเนี่ยครับบอกว่าคนไร้บ้านเนี่ยวิ่งชน ซึ่งตรงกำแพงบ้านหลังนี้ครับ มันมีรอยบุบอยู่จริงๆแต่มันมีการทาสีทับครับ คือถ้าไม่สังเกตจริงๆเนี่ยก็จะมองไม่เห็นเลย เขาเนี่ยก็ไม่คิดอะไรมากมายหรอกครับคิดแค่เพียงว่า ทำไมครอบครัวของเขาเนี่ย ถึงต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ คือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยมันเหมือนกับหนีเสือปะจระเข้เลยนะครับ เพราะว่าใน EP ก่อนเนี่ยครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ย คือบ้านหลังนั้นนะครับถามว่าน่ากลัวไหมก็คือน่ากลัวจริงนะครับ ลองคิดสภาพตามนะครับว่าคุณเองเนี่ย ไปเช่าบ้านหลังหนึ่งโดยที่เจ้าของบ้านกำชับว่า ห้องนี้ป้าเก็บของเอาไว้เดี๋ยวมีเวลาป้าจะมาเอาของออกไป แล้วก็ใช้ชีวิตนะครับอยู่ในบ้านหลังนั้นพร้อมกับห้องห้องหนึ่งที่มันปิดตายเอาไว้โดยที่เราครับไม่รู้เลยว่าในห้องห้องนั้นเนี่ย มันเป็นห้องที่เก็บของอะไรกันแน่ จนกระทั่งนะครับเขาได้มารู้ว่าห้องนั้นเนี่ยเก็บอัฐิเอาไว้เนี่ย ก็สยองเลยครับใช้ชีวิตอยู่กับคนตายมาโดยตลอด พอย้ายจากบ้านหลังนั้น ก็มาเจอกับบ้านหลังนี้ ซึ่งบ้านหลังนี้ครับถ้าพูดง่ายๆคือมันเป็นบ้านที่แบบว่าโดนกลั่นแกล้งครับแค่ลองคิดภาพตามว่าเรากำลังโดนบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับตั้งฮวงจุ้ยแบบนี้เนี่ยก็แอบรู้สึกน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ขนาดว่าในบ้านเนี่ยไม่ได้มีโดนทำของอะไรนะครับแต่พออยู่ไปอยู่มาเนี่ยเจอเรื่องราวแปลกๆเนี่ยมันก็หนักจริงๆครับ แต่มันมีอยู่หนึ่งเหตุการณ์ ที่เขาอะครับได้ฟังมาจากคุณแม่ คือมันมีคืนหนึ่งครับที่คุณแม่เนี่ยแกเหมือนประมาณว่าแกนอนดึก แกเนี่ยครับแต่ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมา แล้วมันก็จะมีเสียงประมาณว่าแบบ จับถุงพลาสติกครับดังจอบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรแบบนี้ จนแกครับเริ่มรู้สึกรำคาญ แกก็นอนฟังเสียงอย่างนั้นอยู่ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็กลายเป็นว่า จากเสียงที่เป็นถุงพลาสติกอะไรนี่แหละครับ มันกลายเป็นเสียงเหมือนกับคนนะครับ เดินชนอะไรบางอย่างแบบเดินตึกตึกตึกแล้วก็ตึง สักพักหนึ่งก็จะมีเสียงครับเดินตึกตึกตึกแล้วก็ตึง ถ้าพูดง่ายๆครับเสียงที่คุณแม่ของคุณน็อตได้ยินเนี่ย มันจะเป็นเสียงเหมือนกับว่าเวลาเราปิดตาแล้วเราก็จะเดินไปโดยที่ไม่รู้อะไร แล้วพอชนกำแพงอะครับมันก็จะดังตึง แล้วร่างนั้นนะก็จะเดินชนอยู่อย่างเงี้ยทั้งคืน จนคุณแม่ครับอยากจะลุกขึ้นไปดูว่าเสียงนี้มันคือเสียงอะไรกัน แต่แกก็ไม่ได้แบบเปิดหน้าต่างอะไรออกไปดูหรอกนะครับแกก็เก็บความสงสัยนี้เอาไว้กับตัวเองมาโดยตลอด จนกระทั่งมารู้จักคุณน็อตนี่แหละครับตอนที่คุณน็อตเนี่ยได้ไปสอบถามกับคุณป้าเจ้าของบ้าน ว่าที่บ้านหลังนี้เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับที่ครอบครัวของเขาเนี่ยตัดสินใจย้ายออกมาจากบ้านเช่าหลังที่2หลังนี้ แต่ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ ครอบครัวของเขาเนี่ยไม่ค่อยจะมีดวงเรื่องบ้านนักเท่าไหร่ เพราะว่าไปเช่าบ้านหลังปัจจุบันนะครับ หลังเนี้ยครับครอบครัวของเขาเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ใหม่ หลังเนี้ยครับน่าจะเป็นหลังที่3แล้วครับที่มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นอีก เดี๋ยวหากมีเวลาครับเดี๋ยวผมจะรบกวนคุณน็อตเนี่ยครับ ส่งเรื่องราวความสยองขวัญเข้ามาอีกรอบหนึ่ง คือคุณน็อตนะครับ พูดง่ายๆคือครอบครัวของเขาอะครับ จากบ้านหลังแรกมาสู่บ้านหลังที่2เมื่อสักครู่นี้ที่ผมเล่าให้ฟัง เรื่องราวเมื่อสักครู่นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังที่2นะครับ แต่บ้านหลังปัจจุบันเนี่ยยังมีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาอีก ยังไงก็อยากจะทุกคนนะครับติดตามเอาไว้นะครับว่า เรื่องราวความสยองขวัญในบ้านหลังใหม่ที่ครอบครัวคุณน็อตเนี่ยย้ายไปอีกเนี่ยมันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น นี่ก็เป็นประสบการณ์สุดหลอนครับของผู้ฟังทางบ้านที่ชื่อว่าคุณน็อต จริงๆเนี่ยผมว่ามันน่ากลัวตั้งแต่บ้านหลังแรกที่เขาอะครับและครอบครัวเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่กันที่ว่าเป็นบ้านเก็บกระดูกของคนตาย พอมาเจอหลังที่2อะครับ ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ คือเราไม่รู้เลยครับว่าบ้านที่อยู่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อบ้านต่อจากคนอื่นหรือว่าเราไปเช่าบ้านต่อจากคนอื่นนะครับ ถ้าไปเจอคนที่เขาแบบเอาบ้านร้างมารีโนเวทมาขายอย่างเงี้ยหรือมาปล่อยเช่าครับ แล้วมันมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเหมือนกับที่คุณน็อตนะครับเขาเจอกันเนี่ย ที่ว่ามีคนไร้บ้านมาเสียชีวิตอยู่ในบ้านร้างหลังนั้นเนี่ย เป็นผมผมก็ว่าแบบแอบช็อกอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างว่าเนี่ยพอเรามาซื้อบ้านต่อจากคนอื่นเนี่ยเราก็จะไม่รู้ประวัติอะไรความเป็นมาอะไรมากมาย ทริคง่ายๆนะครับก่อนจะไปซื้อเนี่ยผมแนะนำว่า ไปสอบถามบริเวณรอบๆก่อนครับคนที่อยู่แถวๆนั้นเนี่ยนะครับว่า มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า และผมก็เชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าสาเหตุที่บ้านหลังนั้นนะครับหันหัวสิงโตไปทางบ้านนั้นแล้วก็หันกระจกแปดเหลี่ยมไปทางนั้นเนี่ย เขาไม่ได้จงใจที่จะทำให้บ้านของคุณน็อตที่ไปเช่ากันเนี่ยครับเสียฮวงจุ้ยหรือว่ากลั่นแกล้งอะไรแต่อย่างใด แต่เขาอาจจะเป็นการป้องกันวิญญาณ นั่นก็คือผีตนนั้นนั่นแหละครับที่มันอยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ย ไม่ให้มารบกวนเขาก็เป็นไปได้นะครับ คือจะว่าใครจะมากลั่นแกล้งอะไรมันก็คงจะไม่มีแต่ว่าผมจากที่ผมวิเคราะห์นะครับ ผมคิดว่าความเป็นไปได้เนี่ยน่าจะเป็นไปในทางนี้มากกว่าซึ่งเจ้าของบ้านที่ตั้งสิงโตเขาก็คงอาจจะกลัวกับแบบหลายๆเรื่องราว บางทีเนี่ยเขาอาจจะเคยเห็นวิญญาณของชายคนนั้นนะครับ เดินอยู่แถวๆนั้นก็เป็นไปได้ ยังไงแล้วนะครับหากผู้ฟังทางบ้านท่านใดเนี่ย มีประสบการณ์หลอนๆอยากจะแชร์อยากจะมาถ่ายทอดนะครับสามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่แฟนเพจ Facebook 1LC ผมยังรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่นะครับ แม้ว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีผีออกมาน่ากลัวน่ากลัวนะครับแต่ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ความสยองขวัญนี่แหละครับที่คุณน็อตเนี่ย ได้ไปเจอมาแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกปัจจุบันก็ยังคงเจอกับเรื่องราวหลอนๆแม้ว่าขนาดจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะครับ บ้านหลังใหม่ ก็ยังมีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นมาอีก ยังไงก็ใครที่กำลังหาบ้านใหม่หรือว่าหาที่อยู่ใหม่นะครับ ลองตัดสินใจดีๆก่อน พอถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องมาเจอเรื่องราวเหมือนครอบครัวคุณน็อตแล้วก็ บอกได้คำเดียวเลยครับ สยองขวัญอย่างแน่นอน ก่อนจากกันไปในวันนี้ครับถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับ ใครที่กำลังรับฟังเรื่องราวเรื่องนี้อยู่ในบ้านเช่า หรือในบ้านหลังใหม่เป็นการซื้อต่อโดยการบ้านหลังนี้เนี่ยมีการรีโนเวท ก็หวังว่าคุณคงจะไม่เจอเรื่องราวสยองขวัญ เหมือนที่ครอบครัวคุณน็อตนั้นเจอนะครับสวัสดีครับ